ไฮ ประจำเป็นประจำวันพฤหัสเราก็จะมาดู The Mask Singer กัน เออ วันนี้แข่งขันรอบ รอบไหนวะ รอบ semi-final ป้าของกลุ่มอะไรวะ เออ ช่างมันวันนี้มีของหน้ากากเสือจากัว หน้ากากแมงมุม หน้ากากหงส์ดำ แล้วก็หน้ากากอีกาเผือก ซึ่งคราวที่แล้วเหมือนได้ทายไปแล้วป้าว่าแบบหน้ากากเราว่าหน้ากากเสือจากัวน่ะ เราไม่รู้ หน้ากากแมงมุมมาแล้วว่าก๊อฟพิชยะ หน้ากากหงส์ดำ อันนี้ต้นหอมปะวะ ไม่มั่นใจ หน้ากากอีกาเผือก อันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์คือซานิ อ่ะดูจบไปแล้วของคู่แรกหน้ากากแมงมุมกับหน้ากากเสือจากัว คือเราได้จดไว้เลย อ่ะเริ่มที่หน้ากากและหน้ากากแมงมุม หน้ากากแมงมุมเนี่ย คือถ้าเดินออกมาเห็นตอนแรกถ้าเดินออกมาเนี่ย คือเหมือนก๊อฟมากเอาจริงๆคือไม่ได้อะไรนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนก๊อฟเพราะเราเคยเห็นก๊อฟนี่เดินนะก๊อฟพิชยา เดินเราเคยเห็นเดิน ถ้าเดินเหมือนมากแล้วก็ตอนที่หมุนตัวเนี่ย ช่วงแรกๆที่เดินออกมา คือใช่ก๊อฟเลยมันเล่นอย่างเงี้ยก๊อฟจะเล่นอย่างเงี้ยแหละ ตอนร้องเพลงอ่ะ คือท่อนฮุกอ่ะ มันจะมีร้องคำว่า woman อ่ะตรงคำว่า woman อ่ะ ใช่เลยจริงๆ อ่ะ ไม่เชื่อฟัง
When a man loves a woman, hey yeah, I give you, I give you everything I've got.
นี่แหละเราถึง confirm ว่าหน้ากากแมงมุมเนี่ยคือก๊อฟพิชยะนะจ๊ะ ต่อไปหน้ากากเสือจากัวอย่างที่บอกว่าตอนแรกว่าไม่รู้ว่าใครเดาไม่ถูกจริงๆว่ะ แต่พอมาฟังเสียงเนี่ย ตอนท่อนเริ่มเนี่ย ท่อนแรกร้องออกมาเลย เสียงคล้ายๆบี
That when you look at me, there's so much that you just don't see, but it.
อันนี้คือยอมรับก่อนเลยว่าเหมือนเคยคิดไว้แล้วว่าน่าจะเป็นบีพีรพัฒน์มั้ง แต่ก็ยังไม่มั่นใจก็เลยไม่อยากพูดออกมากลัวผิดแล้วหน้าแตกอีกไง แต่พอมาฟังเออก็คล้ายๆบีนะ พอมาฟังท่อนที่ฮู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 แล้วก็ฮูอ่ะเหมือนที่พี่หอยบอกฮูแล้วก็คว่ำอ่ะเนี่ยเสียงฟิวอย่างเงี้ยคือเสียงบีพีรพัฒน์จริงๆอ่ะฟังดิ
I wanna run to you. Ooh, I wanna run to you. Ooh.
เห็นปะโอ้ก็ว่าบีพีรพัฒน์อันนี้เรามั่นใจว่าบีพีรพัฒน์สองหน้ากากนี้เรามั่นใจอ่ะแล้วพอเรามาดูว่าสองคนนี้ใครจะได้ผ่านเข้ารอบ คนที่ได้ผ่านเข้ารอบก็คือหน้ากากเสือจากัวแล้วก็จะเปิดหน้ากากแมงมุมแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้ากากแมงมุมคือใคร เราว่าก๊อฟพิชยะนะ จริง ๆ อันนี้เรามั่นใจมาก ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไร
ได้เวลาแล้วครับ
ตื่นเต้นอีกแล้ว
หน้ากากแมงมุมกับหลังหันครับ
โอ้ย
แมทธิ
โอ้ยอยากรู้อยากรู้
ว
ไม่ใช่ไม่ใช่แมทธิวหรอกครูอ้วน
หน้ากากแมงมุม ถอดหน้ากากครับ
แมทธิว ปอปอ
ก๊อฟพิชยะ
คาดเดากันไว้หลายคนนะครับ
ออฟปองศักดิ์
เอาปองศักดิ์ไม่น่าจะมาเพราะเขามีคอนเสิร์ต
ปอปอ
กรรมการว่าใคร
แมทธิว
เก่งทัชยะ
เก่งก็ไม่น่าจะมาเก่งตัวใหญ่กว่านี้นิดนึง
โอ้ดิเลกเก่งทัช โอ้ดีแลก
ถอดหน้ากากครับ
เก่งเก่ง เปิดเลย ไปเถอะ เก่งเก่ง
นั่นไง
ขอเสียงปรบมือกับคุณก๊อฟพิชยา
บอกแล้วว่าใช่เลย เห็นไหมเราคิดเล่นขนาดเนี้ยใช่เลยเนี่ยชอบลั่นเอวอ่ะ โอ้ เห็นไหม
ไม่คิดอยู่ใต้หน้ากากเนี่ยเก่งมากครับผมแต่ถ้าจำภาพกันได้ตอนที่ใส่หน้ากากท่าของเขา
ดีใจทายถูกแล้ว ถ้าใครมาว่าว่าเราดูมาก่อนนะเดี๋ยวจะตบให้เลย เนี่ยดูสดๆเนี่ย คนชอบว่าเราดูมาก่อนทำไมวะ
มากความสามารถครับคนนี้เป็นนักแสดงด้วยเป็นนักร้องเต้นได้ด้วยและคุณเป็นผู้จัดละครด้วย
พอเราพอเราทายถูกนะก็ว่าเราดูมาก่อนพอเราทายผิดอ่ะไม่อะไรเราก็หาว่าเราทายไม่ถูกเอ้า ก็ไม่เข้าใจคนเว้ย
ตอนนี้ก็ไปเล่นวิ่งแล้วมันมี
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสองหน้ากากต่อไปหน้ากากหงส์ดำกับหน้ากากอีกาเผือกที่เราบอกไว้หงส์ดำไม่แม่มั่นใจว่าต้นหอมหรือเปล่าหน้ากากอีกาเผือกน่าจะเป็นซานิอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะวันนี้ หน้ากากหงส์ดำกับหน้ากากอีกาเผือกอ่ะถ้าที่เราจดไว้นี่คือยาวมากหน้ากากหงส์ดำก่อนหน้ากากหงส์ดำเนี่ยตอนเดินมาก็สงสัยว่าใครว่าเพราะใจหนึ่งก็คิดว่าต้นหอมแล้วไงแต่พอมาเห็นท่าที่ทำอย่างนี้เอียงคอ เหมือนต้นหอมเนาะ ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าอ่ะก็เลยไม่ confirm ไงแล้วก็เสียงร้องอ่ะบางช่วงอ่ะไม่เหมือนต้นหอมอ่ะเพราะไม่ใช่หรือเปล่าเออ
In my dreams I always see you soar above the sky. In my heart there always be a place for you for all my life.
คิดไม่ออกจริงเอาจริงคือคิดไม่ออกว่าคนนี้คือใครพอได้ยินกรรมการทายว่าแบบผัดไทยตอนนี้ก็พี่ผัดไทยสิไม่เคยเห็นพี่ผัดไทยร้องเพลงเอาจริงๆต้องรอดูเฉลยว่ะต่อไปหน้าไก่กาเผือกหน้าไก่กาเผือกเนี่ยทายแล้วข้อนี้มั่นใจมากว่าเป็นซานี เอ เอฟ มั่นใจมากว่าเป็นซานี เอ เอฟ เว้ยก็คือถ้าเดินออกมาแมนแมนอ่ะคือซานีเลยเราเคยดูตอนซานีไปออกรายการหรือไปเป็นพิธีกรรายการที่อย่างคือจะแบบแกล้งท่าดูท่าเดินจะไหนคือใช่ซานีเลยแล้วก็เสียงร้องตอน intro ตอนแรกอ่ะเกินเกินร้องอ่ะเหมือนจะพยายามแบบดัดแปลงไขว้เขวว่าไม่ใช่ซานีแต่หลอกเราไม่ได้หรอก
และคนอย่างฉัน จะอยู่อย่างไรต้องสูญเสียเธอไปไร้เธอคู่ ฉันไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร
แต่พอมาร้องท่อนฮุกเนี่ยใช่เลยคือซานิเลยเป๊ะๆ
แต่คนอย่างฉัน ต้องอยู่ต่อไปแม้เสียเธอไปไร้เธอคู่ แม้ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร
เออเนี่ยซานิเลย แล้วก็ตอนร้องใช่ไหมจะมีท่าผายมืออย่างเงี้ย ข้างขวามืออย่างเงี้ยนี่อย่างเงี้ย แล้วก็มาคงตัวมา นี่คือซานิเออจำไว้นะว่าคือซานิเราทายว่าซานิแต่หงดำเราไม่รู้เว้ย พอโหวตกันแล้วเนี่ย คนที่ได้ผ่านเข้ารอบก็คือหน้ากากอีกาเผือก หน้ากากซันนี่ของเรานั่นเอง อ่ะเราจะมาดูว่าหน้ากากหงดำคือใคร ต้นหอมหรือเปล่า ผัดไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะต้องรอดูเว้ย อ่ะ เปิด ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงตื่นเต้นมาก
ได้เวลาแล้วครับหน้ากากหงส์ดำกับหลังหันครับ
โอ้ย ใครวะ
ผัดไทยปะวะ
อยากรู้จริงๆคนนี้อยากรู้จริง อยากรู้จริงอยากรู้จริง
พี่ผัดไทยสิ
เพราะฉะนั้น
พี่ผัดไทยหรือเปล่าอ่ะ
ถอดหน้ากากครับ
พี่ผัดไทยกบสุวรรณันท์
กบสุวรรณันท์ไม่น่าจะมาไหมล่ะ
กองเชียร์ว่าใคร
ใบเตยก็ไม่น่าจะมา
นุกสุธิดา
ไม่รู้
มุกสุธิดาเขา
เป็นฝนเลยหน่อย
ไม่มา
ผัดไทยพี่ผัดไทย เปิดเลย ไปเตย
มาชา
พี่ผัดไทย
คุณแม่มาชาสูงกว่านี้
สุวรรณันท์สุธิดาไปเตย
ถอดหน้ากากครับ
ใครวะ
เฮ้ยนี่ลุ้นมากเพราะไม่รู้เลยว่าใคร
มาชามาชาเปิดเลยเปิดเลย
ใครอ่ะ เร็ว
เร็วใคร
กันกันทำไมกันทำไมอะกัน
ใครอ่ะ
กัน
พี่จอยสิริรักษ์โชว์
เฮ้ย มามาอาฮามาเลยสาวน้อยคาเฟ่ ให้เซอร์ไพรส์มาก
พี่จอยร้องเพลงดีมากนะ
ดู คนลุก ดูคนลุก
โอ้ยผมขนลุกจริง ๆ เลยเนี่ย
โอ้ my god
เซอร์ไพรส์มาก
พี่เป็นนักแสดงที่ผมชอบมากจริง
โอ้ขอบคุณค่ะคุณก็เป็นพิธีกรที่ดิฉันชอบมาก
จริงๆๆ โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ย นี่เซอร์ไพรส์มาก เพราะเจ้าสิริลักษณ์เคยได้ยินว่าแบบซีซั่นแรกเคยทายเจ้าสิริลักษณ์อยู่หน้ากากนึงอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะน้องจอยเป็นลูกศิษย์ครูอ้วน ตั้งแต่เล็กๆเลย ยังร้องเพลงได้เพราะและแข็งแรงได้เหมือนเดิม และเพลงสากลครูอ้นไม่เคยได้ยินน้องจอยร้องเลย
เฮ้ย
สุดยอดมากๆ
เซอร์ไพรส์มากจริงๆน้ำตาจะไหล
ค่ะ ไม่ไม่ทำให้ครูผิดหวังใช่ไหม
ไม่เลยไม่เลยเยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
เป็นศิษย์เป็นครูกันด้วย
เฮ้ยจริง
หงส์เนี่ยเขาเป็นสัตว์ชั้นสูงนะคะ ไม่ว่าเขาจะขาวหรือดำก็ตามเนี่ย มันมองแต่ภายนอกไม่ได้หรอก มันต้องมองที่หัวใจของเขา ก็เหมือนกับคนเรานะคะ มนุษย์เรา เราเป็นสัตว์ชั้นสูง เราเป็นสัตว์ประเสริฐ มองภายนอกไม่ได้ จะอ้วนขาวดำเตี้ยอะไรก็ตาม มันอยู่ที่หัวใจของเขาอะค่ะ
โอ้ย
รู้สึกไทยมากพี่จอคิดถึงมากคิดถึงมากๆไม่ได้
ทำไมถึงตัดสินใจ
วันนี้ใจก็ได้บอกความคิดถึงถึงทุกคนแล้วเหมือนกันนะคะหวังว่าจะจะเข้าไปถึงจิตใจของทุกคนด้วยเช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังเลยครับพี่จอยศิริรักษ์ผ่องโชคครับ
พี่จอ ยอะ ไม่อยู่ในหัวเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าอาทิตย์หน้าเป็นใครบ้าง อาทิตย์นี้คือแบบเซอร์ไพรส์พี่จอยมากจริงๆ
หงส์เนี่ยเขาเป็นสัตว์ชั้นสูงนะคะ
<laughs> ดึงสติค่ะ สติค่ะ I have สติตอนนี้
ไม่ว่าเขาจะขาวหรือดำก็ตามเนี่ย
I no have สติมาก
สูงเราเป็นสัตว์ประเสริฐมอง
ไปละ